อย่างคำว่าบันทึกบุญนะคะ
นะโมพุทธายะ
อาการยังไงถึงเรียกว่าบันทึกบุญนะคะ
พระพุทธไตรรัตน
พอยินดี
ญาณ
มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
มณีนพรัตน์ ศรีสา
บุญในพรหมวิหารนะฮะ
มา พุทโธ
เข้าใจไหมแม่ชี
ธัมโม
พอยินดี
สังโฆ
ใช่
ยินดี
นั่นแหละ
ยะถาพุทโม
พรหมวิหารเนี่ยมัน ตัดอารมณ์ที่ไม่ดี
พุทธ บูชาธรรม
เกือบทุกอย่างเลย
บูชาสังฆบูชา
อารมณ์กระทบกระทั่งอารมณ์อิจฉาริษยาอารมณ์
ทีทานังวรังคันธัง
สิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
สีวรีสมหาเถรัง
ไม่เกิดจาก
อาหังวันทามิสุรโต
ผู้ที่ทรงพรหมวิหาร จิตมันเบา
อาหังวันทามิทาติโย
มันเป็นตัวช่วยในการ ที่เราบริกรรมเนี่ยที่เราสวดมนต์นี่แหละ
อาหังวันทามิสัพพโส
เราบันทึกบุญมันก็ได้เต็มที่นะไม่ใช่
พุทธ ธรรมสังฆปูเช
เพราะจิตมีเมตตาไง
มิ
ใช่ไหม
นะโมพุทธายะ
เพราะนั้นในศาสตร์หลวงปู่เนี่ย
พระพุทธไตรรัตน
เป็นศาสตร์ที่ไวนะไม่ใช่
ญาณ ม ณีนพรัตน์
คนมองเพลินๆแล้วนึกว่ายากแต่ไม่ใช่ไว
ศรีสาหัส สุธรรมา
ง่ายไวด้วย
พุทโธ
และง่ายด้วย
ธัมโมสังโฆ ยะถา
ง่ายด้วยไวด้วย
ง่ายมากเลย
พุทโมนะ
เพียงแต่
พุทธ
อริยบทที่แม่ชีอยู่สมมติแม่ชีอยู่ในวัด7 วันเนี่ยนะ
บูชาธรรม บูชาสังฆ บูชา
แม่ชีก็เดินไปเดินมายืนเดินนั่งนอนอยู่ในบริกรรม
อาทีทานังวรังคันธัง
อยู่ในจักรพรรดิอยู่ใน
สีวรีสมหาเถ
พรหมวิหารคือการแผ่เมตตาอยู่ในการบันทึกบุญ
รัง อา หังวันทามิสุรโต
โดยผ่านจากตาหูจมูกลิ้นกาย
อาหังวันทามิตาติโย
เข้าไปที่ใจตลอดนะ แต่ชีพูดกับคนน้อย
อาหังวันทามิสัพพโส
ไม่จำเป็นไม่พูดหรอก ใช่ไหม
พุทธ
ก็อยู่7 วัน
ธรรม สังฆ
เดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
ปูเชมิ
อัดเต็มที่เลยบุญน่ะ
นะโมพุทธายะ
ใช่ไหม
พระพุทธ
อัดเต็มที่เลยบุญน่ะ
ไตรรัตน ญาณ
ออกไปแล้วค่อยพูดไง
มณีนพรัตน์
เพราะ7 วันเดือนหนึ่งเนี่ยมันแป๊บเดียวไง
ศรีสา หัสสะสุธรรมา
ออกไปเนี่ยพูดเท่าไหร่ก็ได้
พุทโธธัมโมสังโฆ
ถ้าหยุดได้ก็โอเค
ยะถาพุทโมนะ
หยุดพูดได้หยุดนึกได้
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆ
อืม
บูชา อาทีทานังวรังคันธัง
เป็นไง เข้าใจไหมเนี่ยง่ายง่ายง่ายไหม
สีวรีสมหาเถรัง
ง่ายนะ ไม่ยาก
อา
แต่ที่ยากเพราะเรา
หังวันทามิสุรโตั
ม นเพลิน
อาหังวันทามิตาติโย
มันลืม เรามีโลกธรรม
อา หังวันทามิสัพพโส
มันลืม ใช่ไหม
พุทธ
เวลา
ธรรม
ไปคุยกันเวลาไปอะไรมันก็ลืมไป
สังฆปูเช มิ นะโมพุทธายะ
เป็นชั่วโมงลืมเป็นชั่วโมง
พระพุทธไตรรัตนญาณ
แต่ถ้าคนไม่ลืมเขาทำอะไรเขาก็ทำอยู่นะ
มณีนพรัตน์
ถึงจะเพลินถึงจะอะไรก็ทำอยู่นะ
ศรีสาหัสสะสุธรรมา
จิตมันทำ
พุทโธ
โดยอัตโนมัติ
ธัมโมสังโฆ
เพราะ
ยินดี
มันชินในการกระทำ
ยะถาพุทโม นะ
คนจะชินได้
พุทธ บูชาธรรม
ก็ต้องขยันทำ
บูชาสังฆ
เหมือนแม่ชีคนขยันนั่นน่ะ
บูชา ทีทานังวรัง
ปัเสียนยังขยันอยู่เลย แก่ยังขยันอยู่เลย
สีวลีสามหาเถ
มันชินไง ถ้าไม่ให้เขาทำมันตาย
รัง อาหังวันทามิสุรโต
มันเคยเข้าใจไหม
อาหังวันทามิตาติโย
นั่นน่ะความเคยชินไปอย่างนั้น มันเคย อย่างเราบริกรรมจนเคยเนี่ย
อาหังวันทามิ
มันอยู่ในสภาพไหนเราก็ทำ
โส
จะเป็นความสุขจะเป็นความเพลิดเพลิน
พุทธ ธรรม สังฆปูเช
มันก็ทำอยู่อ่ะ
มิ นะโมพุทธายะ
มันก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่
พระพุทธ
นึกถึงคำบริกรรม
ไตรรัตน
นึกถึงกระแส
ญาณ มณีนพรัตน์
แห่งความดีอะไรเนี่ย
สาหสา
ใช่ไหม
ธรรมา
ทีนี้ชีวิตมันก็อยู่กับบุญที่ท่านว่านะ
พุทโธ ธัมโมสังโฆ
บุญคือความสบาย
ยะถา
ความสบายความสงบความเบา
นะ พุทธ
ไม่มีอะไร
บูชาธรรมบูชาสังฆ
เตรียมตัวเปลี่ยนร่างใหม่
บูชา หาก
อยู่ที่ไหนก็ได้
ทานังวรังคันธัง
อยู่ที่ไหนก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
สีวรีส
เพราะอยู่ที่ไหนก็มี
มหาเถ รัง
ผีก็รัก
อาหังวันทามิสุรโต
คนก็ชอบ <laughs> โดยเฉพาะวิญญาณเนี่ยโอ้โหชอบ
อาหังวันทามิตาติโย
ไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเย็นสบายเลย
อาหังวันทามิ
เพราะไม่มีอารมณ์ขัดข้องทางโลกไม่มี
โส พุทธ
แรงกระเพื่อมทาง
ธรรม สังฆปูเชมิ
ตาหูจมูกลิ้นกายมันก็อยู่กับบุญนะ
นะโมพุทธายะ
เดินไปเดินมาที่ไหน
พระพุทธไตรรัตน
เขาก็จ้องมองเราไม่ว่าเทพพรหม
ญาณ มณีนพรัตน์
ทั้งหมดล่ะ
ศีสา
มันก็น้อมมาที่เราหมดแหละ
สุธรรมา
พระบริกรรมอยู่ไง
พุทโธธัมโมสังโฆ
นี่ล่ะคนที่เห็นนั่นน่ะ
ยะถาพุทโมนะ
น่าศึกษามากแล้ว คนที่สัมผัสพวกนี้ได้นะ
พุทธ บูชาธรรมบูชาสังฆ
นั่นน่ะบุญมันเข้าอย่างนั้นน่ะ
หากทีทานังวรังคันธัง
บุญที่เขาบอกว่าคนมีบุญมีบุญนั่นน่ะ พระมีบุญน่ะฤาษีพวกนักบวชมีบุญน่ะมีอย่างนี้แหละ
สีวลีสามหาเถ รัง
เพราะจิตมันเป็นบุญน่ะ
อาหังวันทามิ
เป็นบุญเรื่อยๆอ่ะ
โต
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อาหังวันทามิตา